ไหว้ครูฮะ น่าจะไหว้ครูของที่นี่หรือเปล่า เพราะว่ามีเศียรบรมครูมีเศียรแบบ อะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะ
มันก็ไม่ช่วยนะ
เออ สวย
ใครว่าผมแต่งหน้าช่วย
ฉัน
ถูกต้อง
ยอมรับปะล่ะ
ไม่ยอม
ชายนวลช่วยข้าไม่เละเลยเหรอ
โอ้ยวันนี้งานทุ่งนาเนี่ย
ให้เลือกระหว่างผมรำปัสสาวะหน้านี้กับพี่นิวรำปัสสาวะหน้านั้น
เอาหน้าตัวเอง
ไอ้สัตว์แก้มอยู่งี้
ไอ้
คิ้วนี่เล็กกระติ้วเลย
เร็วมากแต่งหน้าห้านาทีอ่ะ ที่แบบไม่มีอะไรเลย
ขนตาก็ไม่ติด หัวมอเน็กก็ไม่มีมั้ง
ด้วยความที่ ด้วยความที่บอลน้องบอลเขาก็บอกว่าพี่เดี๋ยวมาแต่งเดี๋ยวด้วยกัน
ความรีบ
ไอเราก็รอไอ้เหี้ยเฮ้ยมันจะถึงเวลาและรอ สรุปเขาแต่งหน้ามาแล้ว นี่เลยเหลือคนเดียวเลยยังไม่แต่งหน้า วิ่งขึ้นมาบอกอีกห้านาทีลำทันไหมชิบหายแล้วขนตาไม่ได้ติดปัดเป็นเจ๊กเลี้ยวอ่ะ
ห้านาทีเหรอ เออเรามันตาหวานอยู่แล้ว
อืมหวานส่ง
เจ็บปากแต่
ไหน ดูเสื้อขาว โอ้ลิปสติก
พี่นิวเออเอ้ยพี่โดเดี๋ยวเมื่อคืน กระแทกปากไปที
วาดปากไม่จับ
ผมนี่วาดปากเป็นกระจับเลยเหมือนกันไม่ใช่กระจับไอ้นี่นะ
กระจับมวย
กระจับนักมวยอ่ะ แต่พี่นิวเนี่ยสวย
เอ็งดูกาวเนาะ
พี่นิวเนี่ยทำอะไรก็สวยหมด
เองก็พูดไม่เป็นความจริงเลย
คนบ้าเลยยืนอาบน้ำยังหล่อ
ไอ้เหี้ยมึงเองเองเห็นข้าด้วยเหรอตอนอาบน้ำ
บ้าเธอมันจะรูดม่านลง
จริงไหมเนี่ย
จริง
บ้าไม่ได้รูดม่านไม่เท่าไหร่ มึงยังไม่รู้เรื่องเลย
แอบลุกขึ้นมาดูพี่พักใหญ่แล้ว ไอพี่นิวอาบน้ำเสร็จแล้วอะ
ไปแอบดูเขาอีก
แล้วก็มาเรียกผมแล้วอะ ไอ้ผมยังไม่ลุกอะ แอบดูเขาอีกไม่ได้แอบดูครับดูตั้งใจดูเลย
นนท์มันจังไร
อ่ะ จริงๆ
จังไรเกินผู้เกินคน
ผมไม่ได้จังเลย ผมเป็นคนตรงๆ
สวัสดีครับ
ตรงนี้แหละที่จังไรอ่ะ
ไลฟ์สดห้ามพูดคำว่า ดีนะครับ
เดี๋ยวนิวแต่งให้โซก่อนไหมล่ะ
แต่งก่อนเลยแต่ง ไหวปะล่ะ
หึ
เธอแต่งเสร็จแล้วเธอแต่งเธอถนัดปะล่ะ
ฮะ
เออ เอาของตัวเองให้เสร็จก่อน
พี่นิวไวจัดทุกคนครับตอนนี้พี่นิวถึงไหนโซดาน่ารัก
ได้
แม่ไอ้นี่เปล่าใส่แว่นยาง
บวชยัง ยัง
ยังเรียบร้อย
ตบได้ ยังไม่บวชตบได้
บวชแล้วก็ตบได้ทุกคน
บวชแล้วไม่ตบไม่เคยตบคนที่บวชแล้ว
อะไร
สามารถไปแอบดูได้ไหมได้ฮะ
ถือว่าแบบว่า
มาได้เลยฮะ
เรารู้ที่เขาว่า
ใช่
แล้วผมบวชปีหน้านะ
สมาคมอะไรนะชาวชมาสมาคมชาวใต้
บวชปีหน้า
โอ้ยงั้นปีโอ้ยปีนี้ตบได้อีกหลายที
ปากใต้อะไรเนี่ย
อ่ะไม่ไปอีกหลายดอก
เออ
อย่างน้อยกูก็มีความสามารถที่แต่งตัวเองได้ปะ
เมื่อคืนครับผมแค้นมาก
ทำไม
มีเด็กคนหนึ่ง เดินมาบอกพี่โตว่า
ว่า
น้องโตสวัสดีค่ะกลับบ้านแล้วนะคะ
อืม
น่ารักมาก
อืม
แต่พอถึงคิวผมพอเดินพอผมเดินไปเขาบอกว่าพี่นนท์สวัสดีครับ หน้าผมแก่ไงผมไม่อยากรู้ ทำไมทุกคนถึงคิดว่าผมแก่วะ พี่นิวไม่พูดอ่ะ
หืม
ผมหน้าแก่เหรอ
ไม่แก่เลยลูก
โอ้โหเนี่ยอันเนี้ยพี่รู้ปะคำเนี้ยปลอมมาก
อันนี้หนูน่ารักจริงๆเองเป็นเด็กน่ารักของเองอยู่แล้ว
<laughs> บอกว่า เออ
โอเคใครลงใจนะ
เองคือเด็กน่ารักของพี่พี่
เออคุณพี่ลงใจ
น่ารักไปทิ้ง
อ่ะ
เธอเก่งรอบด้านอยู่แล้ว <laughs> โอ้โห โอเคนิวขออนุญาตใช้กล้องนะ ดูแรปตัวเองนะเพราะว่า เพราะว่าไม่เห็นไม่มีกระจกนะฮะ ขอบคุณนะคะขอบคุณคอมเมนต์นะคะ กี่โมงเนี่ยแล้วจะทำอะไรอะปะน่าจะใช่นะฮะ ใช่ปะโซที่เราจัดจีมา
หืม อะไรคะ
มันขึ้นว่าอะไรนะที่เนี่ย
เอ่อสมาคมชาวใต้ค่ะ
อ่าสมาคมชาวใต้
ชาวใต้ใช่ปะไม่ใช่ปากใต้ใช่ปะ
ใช่
ปักปัก
ใช่ปะปักใต้
สมาคมชาวปักใต้
อืมชาวปากใต้ เอฟ ซี น้องนนท์ค่ะ
อุ๊ยขอบคุณครับ
เอฟ ซี พี่นนท์ค่ะ
ครับ
เอฟ ซี ลุงนนท์ค่ะ
ใครวะมึงใครปะ
กู
ใครเรียกปู่อ่ะ
กู
โอ้โห ปู่นนท์เลยเหรอ แล้วผมรู้สึกดีนะเวลาคนมาเรียกผมนะ
ฮะคุณน้า
แบบ น้านนท์อย่างเงี้ย หลานมีหลานเนี่ย
เออน้านนท์
นนท์ แต่วันนั้นไอ้เพื่อนเพื่อนเรียกแปลก
ตรงปะวะ
ไอ้นนท์
ๆไม่ใช่เพื่อนเรียกหนุ่มนะหนุ่มนะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่อนต้องการอะไร
พี่ส่องไปก็ไม่ได้หล่อขึ้นนะ
มองไม่เห็นน่ะ
น้านนท์เนี่ยเขาเรียกน้านนท์แล้ว
นนนท์สวัสดีครับ
น้องนนท์น่ารักมากใช่ค่ะน่ารักษาค่ะ
อ่า บ้าตอนไหน ไม่ต้องรักก
ตรงนีู้ดีไหม
ดี เข้าไปดูมาแล้วผมซอกผมซูมอ่ะ
ซูมอะไร มึงนี่ช่างซูมจริงๆ
เฮ้ยขอถือว่าเป็นพี่น้องกัน โอ้
ได้ใช่ปะล่ะ
เหี้ยเหี้ยมาก
ได้ใช่ปะล่ะ
ไม่ได้
ถ้ามึงคิดแบบนี้ได้ใช่ปะล่ะ
ไม่ได้
มึงเปิดให้กูดู
ไม่เปิด
อ่ะถือว่าเป็นพี่น้องกัน
ไม่
อ่ะพอกูทำก็ทำไม่ได้
ไม่ใช่คนละอย่างกันผมซูมผมซูมดูพวกเอ background ข้างหลังว่าข้างหลังมันเป็นยังไง
ข้างหลังไม่มีเหี้ยอะไรเลย มึงซูมดูอะไร มึงนี่มันเลวที่สุด
แม่จ๋า เดี๋ยวผมเรียกนนนท์ตลอดไปได้ครับชอบชอบชอบคนเรียกนะ ชอบคนเรียกน้ากับชอบคนเรียกน้านนท์
หลับ ทดสอบ
น่าจะเบี้ยวนิดนึงนะเพราะมองไม่ไม่ไม่มีกระจก
เริ่มหนาวแหละ
กะเอา กะเอาด้วยสายตา
เริ่มหนาวแหละทุกคน
เบี้ยวก็เบี้ยวไม่มาก
มาก
มากก็มากไม่น้อย
เยอะ
เอาเยอะ
มีหัวตาหน่อยเดี๋ยวเขาหาว่าเราไม่มาตรฐาน พี่โซมี glitter ไหมครับไม่เอาไม่ใช้
อยู่ที่รถเลยลูก ไม่ได้เอาอะไรขึ้นมาเลย
ขี้เกียจใช้แล้ว
แต่งตัวเองไวกว่าแต่งคนอื่นกูงงมากเลย
อืมจริงเปล่า
หรืออาจจะแบบพิด้วยความที่พิถีพิถันคนอื่นมั้งกลัวไม่สวย แต่ของนิวมันไม่ได้จับอะไรเยอะเพราะว่า เดี๋ยวก็ลำละแป๊บเดียว
กูว่าเลย ทุกอย่างมันจะออกมาดีครับถ้าพวกพี่ๆไม่ตีขี้เกียจ เอาจริงๆผมก็ไม่ใช่คนที่เอ้ขนาดนั้น พี่นิวพี่พอกพอกตัวป่ะไม่ต้องพอก
หืม
ไม่ต้องพอกตัว
นนงานอย่างเงี้ยไม่พอยังไงอะ
สีปากสวยว่ะ
เอาไม่เอา
แต่ว่าเป็นคนที่ทาสีแดงแล้วรู้สึกว่าแบบหน้าเก๋
สวัสดีน้องๆสวัสดีครับสวัสดีพี่หมิวครับ พี่หมิว
หนูเอาไอ้นี่ดิ ไฮไลท์สีทองอ่ะ ปลายหัวตา
ไม่มีครับ
เอาเมื่อกี้เห็นอยู่เลยนั่นน่ะ เอาไม่มีแล้วเนี่ยสีขาวนี่ก็ได้เนี่ย สี นี่น่ามันสว่าง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยามเช้า งานเช้าเช้ายังไงให้แต่งหน้าเหมือนงานกลางคืน
แช่ปะเนี่ย
ฮะ
แช่ปะแช่ปะ
แช่ปะเนี่ยแช่ว่าแล้ว
ถ้าพี่แช่ผม
แน่ ก็ต้องแช่
ไม่แช่ ยังไม่ลงรองพื้นว่ะถ้าลงรองพื้นแล้วผมกล้าแช่
เฮ้ยเธอ นี่ไม่ใช้รองพื้นอะ
ผมก็ไม่ใช้แล้วผมก็ไม่ได้ผัดเปียกด้วย
สวัสดีค่ะ ปกติคือลงกันแดดเฮเดนแล้วก็ลงแป้งเลยอะแต่งหน้า
เมื่อก่อนผมก็ทำอย่างนั้นพี่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ทำไม่ได้แล้ว
สวัสดีค่ะ
เพราะว่าไม่มีคนซื้อกันแดดเฮเดนให้
อืมอ่อนดิ
แม่จ๋าแม่จ๋า
อืมนี่ซองละร้อยสามสิบ
เขาตับนี้ได้ไงวะ
หนูอยากได้หนูอยากได้
เก้าบาทไปซื้อหน้างาน
มันเข้าตับนี้ได้ไงวะ
หนูอยากได้หนูอยากได้มาร์คเขาก็ดีผมใช้ขึ้นจัดผมใช้ดีจัดจริง
จริงเหรอ มาคือ
มาร์กดีนะมาร์กสาหร่ายพวงองุ่นอะ
มาร์คเฮเดน ดี ดีเลย
เอ้ยเดี๋ยวรอใช้ไอ้นี่ด้วยนะ ไม่บอกไม่บอก
สวัสดีครับ
รอข่าวดีเร็วๆนี้ต้นปีอะ อาจจะมี
เปล่าเปล่า
มาร์กิ้งออกมาใหม่
ก็ต้องแต่งตัวตัวเอง รักพุงหน่อย
ผมว่ามันทำแบรนด์ว่ะ
มีมีรัดพุง
เนี่ยไม่น่าเกลียดเลยสวยออก
อืมก็เหมือน
บอกน่าเกลียดเดี๋ยวโดนพี่โซอ่ะ
ใครเขาทำอะไรน่าเกลียดไม่ได้พูดว่าน่าเกลียดเลย
บอกว่าน่ารัก
น่า
โอ้ น่าเกลียดกูยอมน่าเกลียด โอเคครับโอเคครับ งานอะไรคะงานรำครับ เนี่ยเห็นป่ะพวกผมอะ ไม่ได้ ขายบอกว่าพวกผมขยันนะ โดนขี้ผิด
สวัสดีค่ะ
ผมผมไม่ได้ขยันครับผมช็อต
สวัสดีค่ะทุกคนพี่กี่สวัสดี
อันนี้ที่รับงานเพราะว่าเพราะว่า
ช็อตค่ะ ร้อน
โอเค
ตรงนี้ร้อน
อ๋ออากาศร้อน
เงินอะ กระเป๋าร้อนจ้ะ
พี่นิวถึงร้อนก็ร้อนไม่มากใช่ไหม
โอ้โหกูไม่ กูไม่แล้ว
ไอตัวนู้นไหม้ไปแล้วนะครับ
แรงมากสวัสดีค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาถ่าย TikTok กันไหมทางคน
ดีค่ะ ได้กินขนมไหมตะโก้อะ ได้กินค่ะ
อยากกินขนมจัง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ้าว
เลย
โดนข้อจำกัดอีกแล้วอ่ะ
คารามูโจ้อ่ะอยากกินคารามูโจ้
โดนข้อจำกัดเฉยเลย
เอาแกสวยเกินไง
แรงมาก เอไอแรงมากนะ
คนสวยมันโดนคนโดนคนสวยอ่ะเขาเห็นเป็นศพปะ
ไม่ทำอะไรเลย เนี่ย แต่งหน้าสวยมากขอบคุณค่ะ
เออได้ยินไม่ได้ยิน ถือว่าเป็นดวงดีของนนท์ไป
ได้ยิน
โอเคแต่พี่ก็น่ารักนะ
คิดบัญชีทีหลัง
อ้าวก็มา
อ่ะได้ครับน้องต้องการเดี๋ยวพี่จัดให้ครับ
ผมต้องการเพียงสิ่งเดียวคือน้ำปลาร้าเมื่อวาน
<laughs> อร่อยไง
หามาหาหามะม่วงดีๆเฉียบผมว่ามันเฉียบมากถ้าเป็นมะม่วงกรอบๆอ่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนแรกมันก็กรอบไงแต่ว่ามันอยู่ในกล่อง
มันมันมันตายนึ่ง
เออมันอยู่ในกล่องไง
ผมผมจะบอกว่าพี่โซทำขายได้น้ำจิ้มมันนะกล้าพูดเลยผมจะผม อร่อยพี่กินยังน้ำจิ้มพี่โซเนี่ย
อยู่ใต้ชั้นชั้นเดียวค่ะ
ยังเลยฮะ
สวัสดีครับ
คือกินแล้วอร่อยด้วยคือประเด็นคือมันไม่ขี้เว้ย
สวัสดีเล่าอานู ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
อ๋อพอกินปุ๊บขี้เลยจะบอกว่างั้นอ้าว
ถ้ามัน ถ้า ถ้ากินแล้วขี้อ่ะมันคือไม่ดีแต่ถ้ากินแล้วไม่ขี้อ่ะอยากกินอีก
อ๋อ
ผมกินของพี่โซมาสองไอ้ไอ้นี่อ่ะไอ้นี่ก็อร่อย
น้องพูดไม่หยุดน้องพูดมาก
ไอ้นี่ก็อร่อยครับอ่า
อะไร
อินทผลัมอ่ะ
อินทนิน
อินทนิน
อินทผลัมกินผลไม้เหรอ
อร่อยอร่อยแล้วก็อร่อยงานอะไรคะ ผมต้องปักหมุดไหม งานรำครับที่สมาคมภาคใต้
น้องพูดไม่หยุดน้องไม่ได้พูดไม่หยุดน้องพูดมาก
นนท์ไม่ได้พูดมากนนท์แค่พูดไปเรื่อยนนท์แค่พูดเยอะนนท์แค่พูดแบบไม่หยุดแบบ
ไอ้น่าน่ารักมากหลังขอบคุณค่ะ
ไม่เคยห้ามและจะฟังด้วย
สวัสดีค่ะทุกคน หนาวอ่ะ
เสร็จแล้วครับ
ห้องเล็กแต่ว่าแอร์เบอร์ใหญ่นะคะ
ต่อไปก็ขอไปพักตัวที่ห้องน้ำ มองอะไรไม่เคยเห็นคนหล่อไง เอ้ย
ดูสายตาน่าจะรู้นะคำตอบคืออะไร
หล่อ
ตบมัน เดี๋ยวคิดบัญชีกับมันทีหลังพี่ ให้มันตายใจก่อน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะทุกคนรบกวนกำลังใจให้หน่อยนะคะ หนูโดนข้อจำกัดไปแล้วอะ ไม่รู้โดนอะไรนั่งถึงไม่มีผลิตผลิตภัณฑ์อะไรเลย ไม่รู้เพราะอะไรไม่รู้ สวัสดีค่ะ แต่ว่าวันนี้ลืมลิปน้องหนูเพราะว่าลิปลิปลิป มีแต่ลิปสีชมพู ของขวัญปีนี้ไม่ขอแล้วก็ไม่รู้จะไป แบบนี้แล้ว <laughs> สุดยอด สวัสดีค่ะงานอะไรพี่เนี่ยค่ะ อ่าเป็นงานไหว้ครูหรืองานอะไรสักอย่างนี่แหละแม่ แถวราชพฤกษ์
โอ้ย ไม่น่ายาวโพด
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
น่าจะงานน่าจะเริ่มแล้วเปล่าวะ งานเริ่มยัง
น่าจะเริ่ม แล้วนะคะ
ไม่ต้องมาล้างกู
โดนพี่กี้บอกว่าให้ตบ
อ๋อให้ตบหน้า
ตบรางวัลอะไรก็ว่าไป
เออวะทำไมกูไม่เล่นวะตบหน้าเจ็บอีก ทำไมพี่นิวแต่งตัวเหมือนลิงเลย
ใช่อะไรลิงได้ไงเป็นยักษ์
ลิงยักษ์ยักษ์
ไอพี่รีบเล่นนะผมกำลังจะคิดมุกเลยว่าจะปูไปยังไงให้มันเป็นลิงกักกัก อืมอากาศมันน่านอนเสียจริง
นี่นะ
พี่โทครับ
ครับ
ผม